นี่ทุกคน เติม หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันเนาะ พันหนึ่งครับ ครับ
นี่มาดูกันนะครับ ปาเจโร่ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ เติม หนึ่งพัน บาทได้ เท่าไหร่นะทุกคน อ่า ยังไม่ขึ้นนะครับทุกคน อ่าขึ้นมาแล้วครับ ได้ถึงครึ่งถังหรือเปล่า ตึงไม้ไปแค่ครึ่งถัง
ถึง
โอ้ยครึ่งถังแล้วครับทุกคน หนึ่งพันบาทเลยครึ่งถังมานิดหนึ่ง ไม่ขึ้นแล้ว เต็มเลยใช่ไหม
เต็มแล้ว
อ่าได้แค่นี้นะครับหนึ่งพันบาททุกคน นี่
ห้าร้อยโล
อ่าขับได้ห้าร้อยโลนะทุกคน นี่